วัดรอบวงล้อเพื่อตั้งค่าไมล์ครับ เอาแบบละเอียดยิบเป็นมิลลิเมตรเลยครับ ทดลองจับ จี พี เอส แล้วตรงเป๊ะครับ เดี๋ยวทดลองปั่นดูสักห้าหกสิบกิโล ถ้ามันเพี้ยนยังไงก็เดี๋ยวมาตั้งค่าใหม่ ตั้งเองได้อยู่แล้วไม่ต้องไปจ้างใครตั้ง ของใช้ส่วนใหญ่ในบ้านนี่ทำเองทั้งนั้น ไม่ต้องไปจ้างใคร นอกจากมันยากจริงๆเนี่ยค่อยไปจ้างเขา เดี๋ยวเย็นนี้ลองปั่นดู ว่ามันจะเป็นยังไง